ไม่อยากโดนโกงจากการซื้อขายมอเตอร์ไซค์นะครับผมฟังทางนี้ก่อนเลยนะฮะเรารับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูงด้วยนะครับจากร้าน Wolfper Bike นะครับผมนะไปถึงที่มีพนักงานของเรานะครับเตรียมเอกสารทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายไปให้เซ็นถึงหน้าบ้านนะครับรถทุกคันเนี่ยมันมีเล่มเขียวถูกไหมครับเอกสารราชการทุกอย่างก็จะเป็นของลูกค้าถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้เอกสารจะต้องรัดกุมจะต้องมีลายเซ็นที่ถูกต้องจะต้องมีการเขียนกำกับที่ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นเรามีทีมงานของเราไปดูแลคุณถึงหน้าบ้านในการซื้อและการขายนะครับผมเพราะฉะนั้นสบายใจได้แน่นอนนะฮะเวลาจะขายรถทั้งทีไม่ใช่นึกจะขายใครก็ขายได้บางทีขายไปแล้วอาจจะเกิดความพะวงใจอาจเกิดความกังวลใจก็ได้ถูกไหมครับผมเรามีทีมงานของเราไปดูแลให้ถึงหน้าบ้านและนี่ครับคือผลลัพธ์ครับคุณผู้ชมนี่คือลูกค้าที่ขายมาในสัปดาห์นี้สัปดาห์เดียวนะครับอันนี้ให้ดูก่อนนะฮะว่ามีรถคันเข้ากันมากมายขนาดนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นทั้งซื้อทั้งขายสบายใจหายห่วงได้แน่นอนนะครับผมมีการ service มีบริการหลังการขายที่ดีเยี่ยมนะฮะคอยติดตามกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม
โอ้โห ในที่สุด Wolfper Bike ก็ได้มานะครับ PG-1 มือ 2 ที่เป็นตัว generation ใหม่ล่าสุดที่มี ABS มาให้แล้วนะครับคุณผู้ชม เย้ ใครที่ติดตามคลิปนี้นะครับ ต้องเร็วต้องไวเลยนะ แต่ก่อนอื่นเลย มาดูกันดีกว่าว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ราคาถูกเหมือนเดิมนะฮะ เพียงแต่ว่ามาคุยกันนะครับว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงนะฮะอันดับแรกเลยหน้าไมล์คุ้นๆไหมครับ ปกติมันจะเป็นไมล์อนาล็อกถูกไหมมันจะมียืดยาวออกมา แต่ตอนนี้กลายเป็นเรือนไมล์แบบนี้แล้วนะครับ มันคืออะไร มันคือเรือนไมล์ของ XSR นั่นเองนะครับ เหมือนกันเลยเห็นไหมฮะ ทั้งรอยหยักทั้งอะไรพวกนี้ เรียกว่าคล้ายแล้วกันนะครับ อย่าเรียกเหมือนเลยนะครับ เรียกคล้ายแล้วกันนะ แต่มันก็น่าดีใจนะครับว่า เขาได้เปลี่ยนมาเป็นไมล์ดิจิตอลให้แล้ว แล้วเพิ่ม ABS มาให้ด้วยมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับผมนะตัวเก่าเนี่ยจะไม่มี ABS นะครับ ตัวใหม่ราคาปรับลงนิดนึงด้วยนะครับ แล้วก็ได้ ABS ด้วย และสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมาอีกจุดหนึ่งก็คือยางนะครับผมยางตัวเดิมจะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะฮะเป็นอีกลวดลายหนึ่งแต่ตัวนี้ตัวใหม่แล้วนะครับ ก็จะให้ตัวนี้มาเลยนะฮะ จะเป็นแบบลายแบบพร้อมลุยครับเป็นแบบแนวข้าวโพดนะฮะนี่ฮะ mark เดิมอยู่ครบทุกจุดโอ้โหหลายคนชอบทักมาถามบอกว่ารถพี่สวยทุกคันเลยมีไม่สวยบ้างไหมมีนะครับโอ้โหถ้าใครติดตามมานานนะฮะมันจะมีรถประเภทที่แบบผมเปิดคลิปมาผมบอกรถไม่สวยนะครับราคาเร้าใจอะไรอย่างงี้มีนะฮะเพราะฉะนั้นเราขายรถหลากหลายไม่มีความจำเป็นจะต้องมานั่งบิ้วนั่งยำอะไรใดๆทั้งสิ้นรถมีเก็บงานเราบอกมีเก็บงานรถเดิมเราก็บอกรถเดิมครับไม่มีเหตุผลอะไรจะต้องไปโกหกไปเพื่ออะไรนะฮะอย่างคันนี้นะครับผมการันตีให้เลยไมล์แท้ 1,000,000%ชนมือลูกค้ามาเองเลยนะครับผมตัวนี้นี่ใหม่จัดปี 2025 แล้วสีนี้โอ้โหบอกได้เลยว่ากระโดดไวแน่นอนนะครับเป็นสีเทาเข้มๆเงาๆแบบนี้นะ แรกท้ายนะครับผมก็จับง่ายนะครับเน้นสายลุยนะฮะมีตะแกรงหน้ากันลายเวลาวางกระเป๋าวางเต็นท์วางอะไรอย่างเงี้ยเวลาคนจะไปออกทริปนะครับก็วางตรงนี้แล้วก็รัดกันไปได้นะครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวิธีการ
Subscribe นะครับผมอันนี้คือหน้าช่องของผมนะฮะจริงๆคุณเข้า YouTube เนี่ยคุณสามารถเลือกนะครับนี่ฮะเลือกนะฮะแล้วกดพิมพ์ว่า Wolfper Bike บนนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เข้าไปภายในช่องนะครับก็จะขึ้นมาหน้า interface แบบนี้นะครับให้คุณกดติดตามนะฮะกดติดตามแล้วเนี่ยกดเลือกลงมานะครับจะสามารถแจ้งว่าให้แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผม ก็จะไม่พลาดการติดตามนะครับกับรถที่ช่องนะฮะรถที่ช่องมาเรื่อยๆนะครับผมนะก็ทุกคันจบค่อนข้างไวลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้นะฮะมันจะทำให้ระบบของ YouTube เนี่ยไปแจ้งเตือนคุณได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของการ add ไลน์นะครับคุณผู้ชมเราจะเลือกไปที่ ID Line นะครับสมมุติผมย้อนกลับไปเลยนะครับว่า ไปสู่หน้าแรกเลยหน้าหลักนะครับผมคุณสามารถเลือกเข้าตรงเพิ่มเพื่อนนะครับตรงที่เป็นสัญลักษณ์รูปคนนะฮะเป็นบวกนะครับแล้วก็กดเลือกค้นหามีให้เลือก2อย่างอย่าเพิ่มด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับให้เพิ่มด้วย ID Line นะครับผมคุณแค่พิมพ์ at นะครับผม นะ at แบบนี้ตัวสัญลักษณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วย W635 แค่นี้นะครับแล้วกดแว่นขยายทางด้านขวานะครับก็จะขึ้นแบบนี้คุณก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับอันนี้เขาเพิ่มเพื่อนแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผม
ข้อดีของ PG1 เนี่ยฮะก็คือเบาะหลังนะครับสามารถซ้อนได้อีก1คนนะฮะถ้าอย่างคู่แข่งของเขาอย่าง CT 125อันนั้นนะพวกพูดตามตรงรถราคาเป็นแบบ High End ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาจะโดดกันไปเป็นหมื่นๆนะฮะใครที่แบบว่างบน้อยหน่อยอยากได้รถไปลุยจริงๆและสภาพใหม่นะฮะก็เล่นเป็น PG1 ไม่เสียหายนะครับผมได้ซ้อน2อีกต่างหากนะฮะไม่ได้เป็นตะแกรงเหล็กซะทีเดียวหรือใครอยากจะเอาไว้ติดกล่องหลังมี2แบบครับต่อ rack นะครับมันจะมี rack ขายนะครับแล้วต่อเป็นกล่องข้างหลังก็ซ้อน2ได้เหมือนเดิมหรือบางคนอยากได้ทรงที่มันแบบป้อมขึ้นดูแบบดุดันตันๆขึ้นนะเขาก็เอาเบาะเนี่ยมาไว้ตรงนี้เลยเขาจะมีตะแกรงอีกตัวหนึ่งที่ขายแล้วก็ยึดกับหัวโช้คตัวนี้นะฮะอันนี้เรียกว่าชี้นำให้นะครับว่าแต่งอะไรยังไงกันนะฮะโซ่สเตอร์ไมกริปนะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับขาตั้งคู่เรียบร้อยเลยแล้วจุดเด่นของตัวนี้เลยนะฮะคือเกียร์มันนิ่มมากคุณผู้ชมนิ่มขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วสตาร์ทเลยโอ้โหจับท่อให้ดูด้วยตอนที่สตาร์ทแล้วด้วยนะเห็นไหมฮะแช่เลยนะไม่มีมือพองนะครับอันนี้เกียร์ N อยู่นะคุณผู้ชมนะฮะมา นิ่มขนาดไหนนี่ไงนิ่มขนาดไหนนะฮะเข้าเกียร์หนึ่งเรียบร้อยแล้วมีไฟบอกเกียร์ด้วยนะคือมันนิ่มขนาดว่าใช้นิ้วเดียวยังกดยังได้เนี่ยคุณผู้ชมมาเนี่ยผมเอานิ้วเดียวกดเห็นไหมเป็นเกียร์ N ละไม่ต้องออกแรงอะไรเยอะแล้วคุณสังเกตไหมคุณไม่ได้ยินเสียงแบบ ปักแรงๆอ่ะไม่มีนะฮะเนี่ยกดเบาๆเลยเห็นไหม นะฮะจะไม่มีแบบปุ๊กปักปุ๊กปักปุ๊กปักกระชากอะไรแบบนั้นนะครับผมลูกปืนล้อหลังลื่นดีนะฮะเห็นไหมมีหมุนได้ด้วยมีแรงเฉื่อยนะครับอ่ะก็หลักๆประมาณนี้แต่ถามว่ามันลุยได้ขนาด CT ไหมต้องบอกว่า
ไม่สามารถลุยได้ขนาดแบบเกินครึ่งล้อมาท่วมตรงนี้อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะ CT เขาเนี่ยกรองอากาศเขาไม่อยู่ตรงนี้นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยท่ออยู่ตำแหน่งนี้นะครับแต่ข้อดีคือตัวนี้ประหยัดแล้วบล็อกเครื่องเป็นบล็อกเครื่อง Yamaha Fin เพราะฉะนั้นอะไหล่ถูกครับและอะไหล่หาง่ายด้วยนะฮะมาดูฝั่งนี้นะครับแข้งฝั่งนี้ก็สวยน็อตใสเห็นไหมโลหะแวววาวเลยนะครับผมนี่พวกแบบ mark เดิมต่างๆนานามีอยู่ครบทั้งหมดนะคุณผู้ชมเบรกเบิกนิ่มทั้งหมดนะครับผมโอ้โหพร้อมใช้เลยนะฮะนี่หัวน็อต mark เดิม mark เดิม mark เดิมนะครับมีครบทั้งหมดตัว ABS นะฮะตัวนี้นี่โอ้โหแทบจะเป็นมือหนึ่งถ้าถามว่ามีรอยอะไรไหมมีรอยเปื้อนคราบอันนี้ไปล้างก็น่าจะออกนะครับผมนอกนั้นรอยล้มรอยชนรอยอะไรไม่มีเลยนะคุณผู้ชมแผงคอสวยไม่เคยต่อคดงอดุ้งอะไรใดทั้งสิ้นมาด้วยนะฮะพร้อมใช้ครับผมมาดูระบบไฟกันดีกว่านะฮะระบบไฟก็เปิดไฟฉุกเฉินนี่ติดทั้งคู่นะครับไฟเลี้ยวติดครบหมดนะครับไฟสูงไฟต่ำติดครบมีไฟพาร์ทมาให้ตรงนี้ด้วยนะ ยังคงเอกลักษณ์ไฟฮาโลเจนนะครับผมข้อดีคือเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยคุณหาหลอดไฟโคตรง่ายนะครับแต่ข้อเสียก็คือมันสว่างไม่เท่า LED นั่นเองนะฮะไฟสูงไฟต่ำไฟท้ายไฟเบรกอะไรครบหมดนะครับแล้วมีไฟฉุกเฉินมาให้ด้วยอันนี้เจ๋งนะครับสวิตช์ off run ปิดได้นะครับเรียบร้อยนะ มาคุยกันเรื่องราคากันดีกว่านะครับผมว่าขายราคาอะไรยังไงกันนะครับผมตัว PG1 ตัวนี้นะฮะก็ต้องบอกว่ามือ2นะครับเดือดมากนะฮะมือ2 generation แรกเนี่ยเขายังขายกัน499อันนี้คือถูกมากแล้วนะฮะ499 กันอยู่เลยนะครับไปเช็คราคาดูได้ Marketplace อะไรพวกนี้ไปกดดูได้แต่ตัวนี้ ABS generation ที่2 ปี 2025 นะครับผมขายราคาแค่ 51,900 บาทพอคุณผู้ชมครับ 51,900 บาทโอ้โหราคายังไงเจน1นะครับแล้วของใหม่กริบเลยนะครับผมมี book service ให้อีกต่างหากกุญแจแท้ครบ2ดอกนะคุณผู้ชมนะภาษีปี 69 แปะเอาไว้อยู่ตรงนี้ขู่ไว้เลยนะครับผมคุ้มค่าแน่นอนนะครับเท่านั้นไม่พอมาลองฟังกันดูนะฮะเงื่อนไขนะครับผมบริการแรกส่งฟรีครับผมกรุงเทพปริมณฑลนะไม่มีค่าจะส่งอีกนะครับข้อที่2ตรวจเช็ค20 จุดให้จากทาง Wolfper Bike ให้เรียบร้อยนะครับผมพร้อมถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับไม่มีอะไรข้อที่3รับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfper Bike ให้อีก1เดือนไม่จำกัดระยะทางด้วยนะคุณผู้ชมเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเรามีบริการ on-site service ให้สำหรับลูกค้าในกรุงเทพปริมณฑลด้วยนะฮะก็คือมีทีมงานเนี่ยไปถึงหน้างานไปถึงลูกค้าเลยนะครับถ้ารถมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะฮะไปถึงหน้างานเสร็จไม่พอนะคุณผู้ชมถ้าไม่สามารถแก้ไขหน้างานได้เรายกกลับมาแก้ไขดูแลให้และเอากลับไปส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับผมอันนี้ Wolfper Bike มีบริการนี้ให้นะใครที่มาติดตามใหม่อาจจะตกใจนะครับเพราะว่าอันเนี้ยถ้าเทียบกันเวลาคุณซื้อรถมือหนึ่งรถคุณพังรถคุณมีปัญหาเนี่ยคุณยังต้องถีบยังต้องเอาขึ้นกระบะนะครับเพื่อไปที่ศูนย์บริการถูกไหมครับแต่อันนี้ไม่ต้องครับ Wolfper Bike มือ2ด้วยนะ เรามี on-site service มีทีมงานดูแลให้นะครับผมกรุงเทพปริมณฑลนะครับใส่ใจรายละเอียดดูแลให้หมดนะครับคุณผู้ชมครับสบายใจหายห่วงได้นะเรียกได้ว่า ซื้อแล้วซื้อความสบายใจโดยแท้จริงนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมรถเนี่ยเวลาเราตรวจเช็ค 20 จุดนะครับระบบไฟระบบเบรกระบบเครื่องและแบตเตอรี่เนี่ยมันก็เช็คได้หมดแล้วฮะถูกไหมครับผมเพียงแต่ว่าจะต้องบอกว่าความจริงก็คือพอเกิดเหตุจริง ๆ แล้วเนี่ยคุณรับประกันมันได้ดีมากแค่ไหนแค่นั้นเองนะครับไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหดูแลดีมาดีแล้วแล้วเวลาลูกค้าพูดมาแล้วมาเถียงว่าฉันดูแลมาดีแล้ว ฉันไม่มีความจำเป็นต้องดูแลอะไรอีกแล้ว อันนั้นมันไม่ใช่นะครับผมซื้อขายมาแบบสุจริต แล้วก็ค่อนข้างมีลูกค้าติดตามค่อนข้างเยอะนะครับเราดูแลยังไงเนี่ยลูกค้าเรารู้อยู่แล้ว ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นใครที่ติดตาม Wolfper Bike แล้วเคยอุดหนุน Wolfper Bike มาแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่าการบริการหลังการขายของ Wolfper Bike เป็นยังไงนะครับโอเคนะครับผมโม้กันมาเยอะแล้วนะฮะสำหรับใครที่จะซื้อคันนี้ให้เร็วให้ไวโทรมาได้ที่ 064-636-3635 064-636-3635 จองก่อนได้ก่อนนะ ช้าอดแน่นอนมีคันเดียวนะครับผมช้าเสียใจได้แย่เลยนะฮะมือ 2 สภาพสวยใหม่เอี่ยมเลี่ยมกริบรถมือเดียวแบบนี้นะครับพลาดไม่ได้เลยนะคุณผู้ชมนะโอเคนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนสำหรับใครที่อยากจะขายรถอย่าเพิ่งขายใครถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike สำหรับการขายรถเนี่ยเรา on-site service ทั่วประเทศนะครับจะอยู่เชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตอะไรก็แล้วแต่เราไปถึงหน้าบ้านเลยนะครับจ่ายเงินตรงนั้น เดี๋ยวนั้นไม่ต้องรออนุมัติไม่เรื่องมากไม่ยุ่งยากไม่จุกจิกนะครับผมไปถึงดูรถสวยจบโอนตรงนั้นเลย และที่สำคัญคุณไม่ต้องระแวงระวัง ไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงในการขายให้กับมิจฉาชีพ ว่าเขาจะเอาไปทำรถอะไรหรือเปล่านะครับผมไปทำอะไรผิดกฎหมายด้วยรถชื่อคุณหรือเปล่า หรือส่งออกประเทศที่ไม่ควรส่งออกหรือเปล่านะครับผมอันนี้สบายใจได้เป็นระบบปิดและทีมงาน Wolfper Bike ดูแลให้เองทั้งหมดมีเอกสารไปให้เซ็นถึงหน้าบ้าน และรับกลับมาที่ศูนย์อย่างปลอดภัยนะครับผมอ่ะวันนี้ลาไปเท่านี้ก่อนนะฮะฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กด subscribe และกดไลค์เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เป็นกำลังใจให้ Wolfper Bike ด้วยนะครับผมจะผลิตคลิปดีๆ แล้วก็หารถดีๆ มาดูแลคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ